สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณแม่นะคะเล่านิทานให้หนูถึงตอนโต ตอนนี้ถึงเวลาหนูแล้ว ที่หนูต้องอ่านนิทานให้แม่ฟัง คือเรื่องนี้ค่ะ นิทานฝันดี
A good night story.
Yes นะคะ และมาเปิดหน้าที่หนึ่งกันเลยค่ะ ก่อนนอนคืนนี้บอกลาฝันดี สิ่งดีดีรอบตัวเรานะ คะ
It is bedtime. Let's say good night to all good things around us.
เปิดหน้าที่สองนะคะเพื่อนๆ ฝันดีก้อนดิน
ฝันดีเมฆก้อน
ดิน
เมฆ Good night cloud.
ฝัน ดีใบไม้
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Good night
Good night leaf.
river
Leaf.
River.
No, not liver.
Good
Leaf.
ฝันดีป่าใหญ่ Good night
Forest.
forest
Yeah.
เปิดหน้าที่สามกันเลยค่ะ ฝันดีสายรุ้ง Good night rainbow ฝันดีท้องทุ่ง
Good
Good
night
night
field.
field อะไรอะ
Field.
Field field อย่างเดียวเหรอคะคุณแม่
ใช่ F I L E D.
ฝันดีลมหนาว ตอนนี้ก็หนาวมากเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเราไม่เปิดแอร์ดีกว่าเราเปิดแต่หน้าต่างนะคะเพื่อนๆ
Good night breeze.
Good night leaf
หน้านี้ล่ะคะหน้านี้ล่ะคะ หน้านี้ล่ะคะ
อันนี้ไม่มีค่ะ
มีค่ะ เอ
ไม่มี ฝันดีภูเขา Good night อะไรคะแม่
เมเมเมา
Mountains
Yeah.
ฝันดีสายน้ำ Good night อะไรอะคะคุณแม่
R R รี
River
Yeah.
ฝันดีฝน
พรำ
พรำ Good night rain
Yeah.
เปิดหน้าที่สี่กันเลยนะคะ ฝันดีพระจันทร์
Good.
Good night moon.
Yeah.
ฝันดีดวง นับพัน
ดาวนับพัน
นับพัน
Good.
Good night star.
Yeah.
นี่นะคะหน้าเหลืออีกสองหน้านะคะ พระอาทิตย์ Sun.
Yeah.
เมฆ
Cloud.
Cloud ต้นไม้ tree ใบไม้ river.
Leaf.
River.
Leaf เฉยๆลูก
Leaf.
River คือแม่น้ำ โอเค
Leaf ดาว Star.
Yeah.
พระจันทร์ Moon ดอกไม้ อะไรอะคะคุณแม่
Flower.
Flower.
Yeah.
สายรุ้ง Rainbow.
Yeah.
เสร็จอีกหนึ่งหน้าเองนะคะ
อ่ะเร็วๆ
เรือ boat รถ อะไรคะแม่
เค เคเอเล
ไม่รู้อะค่ะ
Car.
ค่ะ ลูกบอล อะไรอะ
Ball.
บอล หนังสือ book เครื่องบิน อะไรอะแม่
Air.
Airplane.
Yeah.
บอลลูน
Balloon.
ร่ม
M um bell.
Umbrella.
Yeah.
กังหันลม
Pinwheel.
Pinwheel.
Yeah.
เสร็จจบแล้วค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้น้อง Punsook มาเล่าต่อให้นะคะ คือเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย